สวัสดีนะจ้าพี่น้องปอไปสุผุสคนมาพบมาพอกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บกับน้องรับขวัญ เอฟ ซี ตัวน้อยข้างบ้านนะจ๊ะสวัสดีครับหรือยังคะ
สวัสดีครับ
อ่ามา ส้มตำคือเก่าเพื่อนกับขนมจีนเพื่อนอยากออกกล้องนำ เอฟ ซี ตัวน้อยข้างบ้าน <laughs> ปวด น้ำมือได้ทั้งจะกินข้าวกินน้ำแล้วเพื่อน เอาหนึ่งข้าวเลย
เผ็ดไง
อืม
มันเผ็ดขนม
ไม่เอาเนี่ย
เผ็ดอันนี้
เออเผ็ดเบคอน วันนี้จะมี โบโลน่าเบโบโลน่าไก่พริก ปิ้งปลา อันนี้ปิ้งปลาปลาตองมะเขือเปราะมีลูกแรดิสด้วยนะเพื่อนมีขนมจีนแล้วก็ผักบุ้งเพื่อน อืม เพื่อนนึกว่าแอปเปิลเหมือนว่าแอปเปิลเล็กหรือยายเห็นไหม <laughs> บริเมียนเด้อ ลูกแรดิส รสชาติมันก็สิแบบ เหมือนเอ่อ หัวไชเท้าเหรอเพื่อน อืม เออเวลาหนูกินหนูก็เอาพริกออก ดึงเอาเพื่อน เอฟ ซี ตัวน้อยอยากออกกล้องน้ำโอ้เสียงไก่คัน อืม แซ่บๆอืมเอาเลยน้องรับขวัญเร็วๆอร่อยนะลูก เอาไหมข้าวเหนียว หรือจะเอาขนมจีน
เอาขนมจีน
อืม เอาใส่น้ำปลาร้าบ่
ครับ
อีสานของแท้เลย ใส่ปลาร้าเนาะ
ครับ
มันถึงไม่เผ็ด อืม ว่าลาวภาษาลาวนครพนมบ้านเฮาดูน้องรับขวัญ
ว่าพูดไม่เป็นอ่ะ
เอาคือสิว่าบ่เป็น ภาษา เอาอีกแล้ว บ่ได้ทำลายสัตว์เด้อพอดีมานั่งกินแถว บ้านนอกเข้านะเพื่อน อืม อืม เนี่ย โอ้
น้องก็ก็มันใหญ่เกินนะ
กินแบบนี้แซ่บเด้ อืม อืม คือว่า บาดชู เสียงไก่ขันอืม มาถ่ายทำนอกสถานที่เพื่อน อู้ แซ่บ ระวัง อย่าดิ้นนะ อืมเก่ง เด็กคนนี้เลี้ยงง่าย อืม ของแท้ อืม ข้าวเหนียวใส่เก็บละมั้งนี่ ซาวใส่กับน้ำปลาร้ามันแซ่บเนาะ นอนนั่งรับขวัญเนาะ
ครับ
อืม แซ่บ นัว คุณนะ คำใหญ่ๆโอ้โห อืม แมงวัน ฝูงบินต่ำลูก
หืม
เขาเรียกฝูงบินต่ำ
ฝูงบินต่ำบ่
ครับ
หืม มันมาเล่นกับเราเนี่ย
อืม
มันมัน
มันอยากออกกล้อง
มันมันมันจะมากินกับเราน่ะ
อืมมันอยากออกกล้อง ระวัง ระวังนะคน ระวังนะกล้องมันอยากออกกล้อง กินอย่างใส่ผักแท้ อืมค่อยๆกินค่อยๆกิน กินคำใหญ่คำโตเกินเหตุ ค่อยๆกิน
แล้ว แล้วหนูยืนนะมันจะต่อแบบลายเซ็เลย
อืม อืมยืนเลย โอ้เสียงไกลคันเพื่อน ก็เห็นเราไหม กล้องที่เป็นมืด
ใช่ กล้องที่เป็นมืด
ๆฝนมันจะตก
มันฝนตก
นั่งลงนั่งลง มันจะตก อืมนั่งแบบนั้นน่ะ เป็นนัวปลาร้าได้เนาะ อืมค่อยๆกิน กินดีๆ
มันกินเร็วๆ
อันนี้ของยายด้วย
อืม
อันนี้ของรับขวัญ ลูกหลานข้างบ้านเพื่อนเอ้ย เอาเด็กน้อยแบบนี้นะคะเป็นโม ไร้เดียงสาจริงใจดี อันนั้นผักกระดาษเนาะ เผ็ดมาก
หนู ว่า หนูก็เผ็ดแสบท้อง
หืม อืม อู้เอาไหมเนี่ย
นะครับ
ตอน
ตอนปลาร้าเหรอ
เอาไหมอืม เพิ่นมัก ให้เพิ่นซะ
ไม่เอา มันมันจะเหม็นปาก
เออแล้ว อุ้ย กินทีละเส้น อืม เดี๋ยว เดี๋ยวสลัดแห้ง มันจะถูกตา อืม โอ้ ฝาน้ำล้น ของแท้ อืม <laughs> กินข้าวคำน้ำคำ เป็นยังไงบัดนี้ <laughs> โอ้ย นะ ไปเอาเกลือมาไป
นะครับ
ไปเอาเกลือมาไปเกลือบ้านรับขวัญมีไหม
มีครับ
เออเอาเกลือมาเด้อ
ครับ
อืม
อืมเราจะถือถุงมาเลย
อืมเดี๋ยวเอามานิดเดียว
เอามาเป็น เป็นขวดกระป๋องฝาปิด ฝา
จ้า
ไข่ก็ได้ ไข่ก็ได้
อืม แซ่บ บรรยากาศ ชายทุ่งเพื่อน เสียงมอเตอร์ไซค์ <laughs> อืม อืมแซ่บ โอ้เผ็ดมากเลยเพื่อน ก็จะก็เอามาลาจากในคลิปนี้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าไปแล้วมาพบมาพบกันใหม่กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆช่องนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า โอ้ มันจะเสียงไกล โอ้ เปิดเอากระปุกเกลือมาแล้วเพื่อน บ๊ายบายแล้วมาพบมาพบกันใหม่ด้วยจ้าสวัสดีจ้า